คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนพี่ฟอนมารายงานตัวกับรายการ คิดสนุก ได้เวลาสนุกไปด้วยกันกับพี่ฟอนแล้วค่ะมาสนุกกับทุกความคิดเลยเด็กๆคะวันนี้นะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆใช้สายตาให้ดีกับเกมดูใกล้ดูไกลดูให้ได้ว่านี่คือภาพอะไร และพี่ฟอนก็มีสมาชิกคิดสนุกมาเล่นเกมกับพวกเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพลินใจค่ะ หนูเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข1542ค่ะ มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกิมอีค่ะ เป็นหมายเลขคิดสนุกหมายเลข1399ค่ะ รายงานตัวจากจังหวัดชลบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เฟิร์นซาจินค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 321 ค่ะ รายงานตัวจากนราธิวาสค่ะ
สวัสดีค่ะ ใจจ่ายค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 6 ค่ะ อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
สวัสดีค่ะเพลินใจกิมอี่ซาจินแล้วก็ใจใจค่ะวันนี้เรามาเล่นเกมด้วยกันนะคะ วิธีการเล่นเกมดูใกล้ดูไกลง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆพี่ฟอนจะมีภาพปริศนาให้เด็กๆดูทั้งหมด4ภาพด้วยกันดูกันแบบใกล้ๆแล้วก็ไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นค่ะ ภาพทั้ง4ภาพเป็นภาพเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบตอบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปดูภาพปริศนาภาพที่1ด้วยกันเลยค่ะ สีเหลืองๆครีมครีมนวลนวลที่เห็นจะเป็นอะไรได้บ้าง สมาชิกคิดสนุกคิดว่าเป็นอะไรกันบ้างคะ
ซาจินคิดว่ามันคือเนื้อของเมลอนนะคะ
วิปครีมหรือเปล่า
สับปะรดค่ะ
ภาพเสื้อค่ะ
โอ้โห มีหลายความเห็นมากๆเลย แต่อย่าเพิ่งรีบตอบนะคะเด็กๆ เราไปดูภาพปริศนาภาพที่2กันต่อเลยค่ะ โอ้โห พอดูภาพที่2แล้ว ไม่ได้มีแค่สีเหลืองๆครีมๆนวลๆ มีสีม่วงๆด้วย เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรกันบ้างคะ
ยังไม่รู้
หนูคิดว่าภาพนี้เป็นภาพดอกไม้ค่ะ
ซาจินคิดว่ามันคือต้นไม้ค่ะ
นึกถึงลำไยค่ะ
โอ้โห มีความเป็นไปได้ค่ะ ดอกไม้ ต้นไม้ หรือว่าลำไย แต่อย่างที่บอกค่ะ เกมนี้เนี่ยเราจะได้ดูภาพปริศนาทั้งหมด 4 ภาพ นี่เพิ่งภาพที่2เอง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูภาพที่3กันต่อเลยค่ะเด็กๆ เส้นๆที่เห็นไม่ได้มีแค่เส้นเดียว โอ้โห แบบนี้จะเป็นอะไรนะ เด็กๆสมาชิกคิดสนุกคิดว่าเป็นอะไรกันบ้างคะ
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
หนูคิดว่าภาพนี้เป็นภาพดอกไม้ค่ะ
ซาจินคิดว่ามันคือ ต้นไม้ค่ะ
หนอนค่ะ
จะเป็นดอกไม้หรือว่าหนอนหรือว่าต้นไม้แบบที่สมาชิกคิดสนุกคิดหรือเปล่า เด็กๆทางบ้านคะ ช่วยกันดูช่วยกันคิดเชื่อมโยงนะคะ เราไปดูภาพปริศนาภาพที่4ด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห พอดูภาพที่4แล้วเด็กๆสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ
แมงกะพรุนค่ะ
แมงกะพรุน
หนูคิดว่าภาพนี้เป็นภาพแมงกะพรุนค่ะ
แมงกะพรุนค่ะพี่ฟ่อน
โอ้โห เด็กๆมีความเห็นตรงกันหมดเลย จะเป็นแมงกะพรุนหรือเปล่านะ พี่ฟอนเฉลยเลยดีกว่า และภาพปริศนาในวันนี้ก็คือ แมงกะพรุนค่ะ
เย้
เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆทุกๆคน ตอนแรกเนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างมากเลย แต่พอมาเห็นภาพสุดท้ายทุกคนก็ตอบได้ว่าเป็นแมงกะพรุนนั่นเอง พวกเราก็เล่นเกมดูใกล้ดูไกล ทายกันได้แล้วว่าเป็นแมงกะพรุน ตอนนี้ได้เวลาที่จะเตรียมอุปกรณ์วาดเขียนไปวาดรูปแมงกะพรุนกับพี่ฟ้อนแล้วค่ะ ตามพี่ฟ้อนมาเลยค่ะเด็กๆทุกๆคน นี่ค่ะ พี่ฟอนเตรียมอุปกรณ์วาดรูปพร้อมแล้วแมงกะพรุนของพวกเราวาดง่ายมากๆมาวาดพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะวาดแมงกะพรุนจากเส้นโค้งแบบภูเขาค่ะขอภูเขาแบนๆแล้วก็เติมเส้นโค้งคลื่น ที่ด้านล่างแบบนี้ค่ะขอคลื่นที่พลิ้วไหวเลยนะคะเด็กๆนี่ เสร็จแล้วก็ขอเส้นสายที่ห้อยมา โค้งมากโค้งน้อยก็ได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ จะกี่เส้นก็ได้นะคะเอาที่เด็กชอบเลย พอได้แบบนี้แล้วเติม ดอกไม้ข้างบนนิดนึง เป็นเส้นคล้ายๆดอกไม้นะคะแล้วก็เติมลวดลาย ขอลวดลายตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าแมงกะพรุนจะมีความใสทำให้เราเห็นลวดลายชัดเจนค่ะ เติมหน้าตาให้แมงกะพรุนของเรา แล้วก็ ใส่เส้นโค้งคลื่นตามเส้นแต่ละเส้นค่ะตามจินตนาการของเด็กๆเองเลย วาดรูปเสร็จแล้วทีนี้ก็ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆแมงกะพรุน น่ารักไหมคะ ขอดูผลงานของเด็กๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะพี่ฟอนของใจใจสวยไหมคะ
โอ้โหเป็นแมงกะพรุนที่น่ารักทุกๆตัวเลย เห็นแมงกะพรุนน่ารักน่ารักแบบนี้แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าแมงกะพรุนบางชนิดมีพิษด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆลงไปเล่นน้ำทะเลเด็กๆต้องระวังนะคะ และถ้าเกิดว่าเราบังเอิญโชคร้ายโดนแมงกะพรุนที่มีพิษเนี่ยวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือรีบขึ้นจากน้ำทะเล เอาน้ำทะเลล้างหรือว่าเอาน้ำส้มสายชูล้างเป็นเวลา 30 วินาทีค่ะ และถ้าบริเวณชายหาดมีผักบุ้งทะเลเอามาตำตำตำแล้วก็พอกแผลไว้ด้วย แล้วก็รีบไปหาคุณหมอนะคะ เด็กๆทุกๆคน เวลาเล่นน้ำทะเลระมัดระวังด้วย หรือถ้าเราใส่ชุดว่ายน้ำหรือชุดเล่นน้ำทะเลที่ปิดบังร่างกายของเราเยอะๆ ก็อาจจะเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันแมงกะพรุนได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ เล่นน้ำทะเลกันอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ แมงกะพรุนบางตัวมีพิษนะเด็กๆ ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกที่มาร่วมสนุกกับเกมดูใกล้ดูไกลและมาวาดรูปกับพี่ฟอนในวันนี้มากๆเลยค่ะ วันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะ
บ๊ายบายค่ะพี่พรสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เด็กๆทางบ้านคะและตอนนี้นะคะก็ได้เวลาไปพบกับเด็กๆคนเก่งประจำวันนี้กันแล้ว เราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้ใครมาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอริสค่ะ สมาชิกคิดสนุกหมายเลข 986 ค่ะ งานบ้านของหนูก็คือ ล้างจาน ถูบ้าน กวาดบ้าน ดูดฝุ่น ซักผ้า พับผ้า แต่ว่างานบ้านที่หนูชอบมากที่สุดก็คือ การรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ เพราะว่าหนูจะได้ดูด้วยว่าความเจริญเติบโตของต้นไม้หนู โตเท่าไหร่แล้วค่ะ หรือไม่ก็บางครั้งหนูนอนแล้วก็ตื่นมาอีกวันหนึ่ง หนูมารดน้ำต้นไม้แล้วหนูเจอ ต้นไม้หนึ่งออกดอกแล้วค่ะ หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือยานบ้านของหนูค่ะ แล้วยานบ้านของเพื่อนๆล่ะคะ คืออะไร
ในบ้านของเรามีงานให้ทำเพียบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทำงานบ้านกันด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำได้อยู่แล้ว แล้วถ้าเด็กๆคนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุก อยากมาสนุกกับเกมต่างๆ อยากมาวาดรูป อยากมาทำกิจกรรม หรืออยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวัน เด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ พี่ฟอนรอสนุกกับเด็กๆทุกๆคนอยู่นะคะ สมัครเข้ามาเยอะๆเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้ว แต่พี่ฟอนกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่แน่นอน ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง ALTV ทีวีเรียนสนุก เด็กๆมาสนุกด้วยกันแบบปลอดภัยที่บ้านของเด็กๆเองนะคะสำหรับวันนี้พี่ฟอนขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ